สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวในท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญครับในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาครับที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญครับในพิธีเปิดโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลตำรวจตรีมารุตเรืองจินตนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญได้มาเป็นประธานพร้อมด้วยนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญนายนิกรทองจิตและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญนางสาววันเพ็ญตั้งสกุลตลอดทั้งหัวหน้าส่วนราชการในท้องถิ่นและก็ครับผอ.หรือผู้อำนวยการสถานศึกษาครับอยู่ในพื้นที่ครับและกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนมาร่วม และกลุ่มเป้าหมายครับมาร่วมเปิดโครงการครับชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนนะครับมีพันตำรวจเอก ครับสุพลร่วมสุขครับผู้กำกับการสภ.เมืองอำนาจเจริญได้กล่าวต้อนรับได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ในโครงการนี่ครับก็มีพลตำรวจตรีมารุตเรืองจินตนานี่ก็ให้ความสำคัญและก็ครับกล่าวทักทายกับพี่น้องประชาชนนี่ผู้มาร่วมครับก็
กับท่านผู้การนะครับเดินให้มาให้กำลังใจพี่น้องชาวบ้านทับเมยนะครับ
สร้างความประทับใจให้กับทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
ท่านผู้การนะครับ
นี่ครับเป็นโครงการ
บะเม่นะครับเพิ่นเดินทางอยู่ส่วนกลางเนาะเพิ่นมาทำงานอยู่อำนาจเจริญนะครับ
ที่ครับ ดีในชุมชนเพื่อ ครับ
เป็นผู้นำ
ป้องปรามแล้วก็ครับแก้ปัญหายาเสพติดนี่ครับเป็นชุมชนที่ยั่งยืน
ตำรวจในเมืองอำนาจเจริญในการที่แก้ไขปัญหานะครับเพิ่นก็พยายามเข้าใจบริบทของการแก้ไขปัญหาอยู่
เอ่อครับให้พี่น้องประชาชนอยู่ในชุมชนเรา
กำลังใจพี่น้อง
มีความรักความสามัคคีเลยครับก็มีเออครับ ฝึกอาชีพมีฝึกอาชีพหลายด้านดังนั้นก็ลงนามครับครับ เอ็ม โอ ยู ภาคีหลายฝ่ายครับที่หน่วยงานมาร่วมกันก็มีลงนามทุกหน่วยงานครับที่มาร่วมครับครับก็นี่ครับสร้างความมั่นใจให้กับชุมชนเป็นอย่างยิ่งครับเออนี่แหละครับก็เป็นโครงการที่ดีของรัฐบาลครับเป็นโครงการที่เร่งด่วนแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชนนี่ครับเอ่อที่ณ บ้านถ้ำเมยครับหมู่ห้าหมู่สิบสองตำบลโนนหนำแท่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญก็ได้บันทึกภาพร่วมกันนี่ก็สร้างความประทับใจให้กับทุกท่านที่มาครับเปิดพิธีในครั้งนี้นี่นะครับสร้างครับชุมชนให้มีความสะอาด
บ้านทับเมยเนี่ยจะเป็น
ในด้านยาเสพติด
โมเดลให้กับบ้านอื่นดู เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ สองโมง
ผมพลตำรวจตรีมารุตเรืองจินตนาครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมมีความรู้สึกยินดี แล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ปัญหายาเสพติด แบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ สถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญในวันนี้ครับ รัฐบาลได้กำหนดให้ยาเสพติดเป็นวาระสำคัญของชาติ ส่งกระทบส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนความทุกข์ยากของประชาชน และศักยภาพของการพัฒนาประเทศในอนาคต เป็นปัญหาที่ผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศ ทั้งด้านเศรษฐกิจและหมู่บ้านชุมชน ที่มีผู้ติดยาเสพติดอาศัยอยู่ จะมีปัญหามากกว่าทุกระดับ ที่ต้องได้รับการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน ต้องช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดให้ได้รับการบำบัดรักษาและอยู่ในหมู่บ้านชุมชนอย่างสงบสุข จึงได้ดำเนินการตามโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติเพื่อดำเนินการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน โดยเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเข้าใจและยั่งยืนต่อไป วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน ได้มีโอกาสเข้ามาปฏิบัติในหมู่บ้านพื้นที่พักเมือง โดยชุดปฏิบัติการจะช่วยแนะนำดูแลผู้ติดยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน ให้เกิดการบำบัดฟื้นฟู ใกล้บ้านหรือในชุมชนอย่างต่อเนื่อง นำไปสู่ชุมชนที่เข้มแข็งยั่งยืน